สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำกรวยดอกไม้นะคะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนใช้ใบตองสองแผ่นนะคะ ก็เลือกเอาแผ่นที่แบบสวยๆสีสวยๆแผ่นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ทุกคนเราก็จะม้วนให้เป็นกรวยแบบนี้นะคะ พับเก็บนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะแม็กเก็บให้ดูสวยงามนั่นเองนะคะ ตัดด้านบนออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งด้านบนกันนะคะ วันนี้แม่ก้อยทำเป็นกีบกระทงนะคะ เพื่อนๆสองกีบซ้อนกันนะคะ กีบเล็กกีบใหญ่เนาะขนาดสามนิ้วกับสองนิ้วนะคะ เราก็จะนำมาทับกันแบบนี้เนาะก็จะใช้แม็กหนีบนะคะ ตัดปลายทิ้งไปแล้วก็นี่ค่ะมาแต่งด้านบนแบบนี้นะคะ แต่งไปเรื่อยๆจนอ้อมกรวยของเราเลยนะคะทำแบบง่ายๆแบบฉบับของเราเองหรือแบบที่เราชอบนั่นเองนะคะ เราก็จะเย็บติดไปแบบนี้นะคะ จะใช้แม็กเย็บย้ำจนแน่นนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใช้ใบตองนะคะ มาฉีกเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็มาทำสับหว่างกันแบบนี้นะทำไปเรื่อยๆจนอ้อมตัวกระทงของเรานะคะ หรือว่าอ้อมกรวยของเรานั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้ทำเป็นกรวยดอกไม้เนาะใช้ไหว้พระก็ได้นะคะสำหรับช่วงนี้นะเขาจะไม่ค่อยแบบทำดอกไม้เป็นกำเท่าไหร่ ใส่กรวยก็สวยนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วค่ะ เอาของยัดข้างในนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นดอกพุดนะคะที่ทำเองนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียบลงไปแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยดอกไม้ที่เหลือจากการทำพานนะคะ แล้วก็จะเสียบลงไปอย่างละนิดละหน่อยนะคะ รวมทั้งธูปเทียนนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ที่จริงอ่ะกรวยนี้ไม่ได้ใช้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็คืออยากทำเนาะ เห็นว่ามันมีใบตองมีดอกไม้นะคะ ก็เอาดอกไม้ที่เหลือจากการทำพานมาทำแบบนี้นะคะ ถือว่าสวยไปอีกแบบนึงเลยเนาะ แล้วก็ง่ายมากๆนะคะ ใครมีดอกบัว มีดอกกุหลาบหรือดอกอะไรก็สามารถใส่ได้แบบนี้เลยค่ะ วันนี้ขอฝากคลิปวิดีโอยาวไว้อีกสักหนึ่งคลิปนะคะ เก็บไว้ดูเผื่อปีหน้ามีโอกาสได้ทำอีกนะคะ จะได้แบบว่า
เพราะว่าบางทีก็จะนึกไม่ออกนะคะ
ทำแบบ
ว่าจะทำแบบไหนดีเนาะ ก็เก็บเอาไว้ดูสำหรับตัวเองนะคะ ว่าปีหน้าเผื่อมีโอกาสได้ทำให้ลูกอีก ก็จะได้ทำแบบนี้ค่ะ